เรามาดูกีฬาอบตครับ ระหว่างหมู่2กับหมู่5นะครับผม บ้านทับพริกตำบลทับพริก อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วนะครับอบตเป็นคนจัดนะครับผม หมู่2กับหมู่5แข่งกันอยู่นะครับตอนนี้
หมู่5ได้แต้ม11-11หมู่5เสิร์ฟค่ะ เซตที่3หมู่ที่2ขอเวลานอกครั้งที่ 1ค่ะ
ขอบคุณนะครับการแข่งขันนะครับ ผลการแข่งขันทั้งหมด
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
9คู่ที่ผ่านมา
11-11นะคะ
นี่ก็เป็นการแข่งขัน
ชนะคู่นี้เข้าไปชิงนะคะ
รอบไหนละ
ผลการแข่งขันนะครับ
รอบรองครับตอนนี้รอบรอง
เข้าไปชิง
นะฮะ
ครั้งที่1ค่ะส่วนใครที่แพ้รับรางวัล
สองอยู่ ว่าตอนนี้กรรมการของเราบันทึกไว้ตลอดนะครับ นะ หมู่ ที่สี่นะครับแข่งทั้งหมด2ครั้งแล้ว
หมู่2ครับนะฮะตำบลทับพริกนะฮะ
9 คะแนนแล้วทางลูก
เจอกับหมู่5ก็ตำบลเดียวกันนะครับ
ดีนะครับ
ทั้งหมดทับพริกนี่มี7หมู่บ้านนะครับผม
2ครั้ง
นะฮะรอบรองนะครับ
ได้
ระหว่างเสื้อ สีเหลืองกับสีส้ม
หมู่ที่2แข่งมาแล้ว 2ครั้ง
นะฮะ สีชมพูครับสีชมพูนะฮะ
11-11 หมู่ที่5 เสิร์ฟค่ะ
หมู่ที่ 5 เก็บแต้มไม่ได้เลย0แต้มครับแต่ผู้จัดจะมีรางวัลอะไรมอบให้หรือเปล่านะ
หมู่5ได้แต้ม12-11หมู่5 เสิร์ฟค่ะ
หมู่ที่หนึ่งแข่งมาแล้ว2ครั้ง เก็บแต้มไปได้3แต้มครับคะแนน หมู่ที่3แข่งมาแล้ว2ครั้งเก็บแต้มได้3แต้มครับ นะครับ ผู้
13-11 หมู่5 เสิร์ฟค่ะ
ได้ 3 แต้มครับแข่งมาแล้ว2ครั้ง หมู่ที่6แข่งมาแล้ว2ครั้งเก็บแต้มได้3แต้มเพราะฉะนั้นสายดีสูสีมากครับ สายดีเก็บคนละ3แต้มเท่ากันหมดครับโอ้โหน่าอัศจรรย์ สำหรับสายดี
หมู่5ได้แต้ม set point ของหมู่ที่5นะคะ14-11หมู่5เสิร์ฟค่ะ Set point match point ของบ้านใต้เขียวหมู่ที่5นะคะ
และ คนละครั้งของจะมีรับของนะครับ แล้วก็ สายดี
15-11หมู่5บ้านใต้เขียวนะคะทำชนะนะคะหมู่ที่2นะคะเข้าชิงรางวัลที่1กับหมู่ที่7ค่ะ
รู้
หมู่5เข้าชิงที่1นะคะ ไปพบกับหมู่7นะคะ รอบต่อไปจะเป็นการชิงที่3ระหว่างทับพริกหมู่ที่6และทับพริกหมู่ที่2นะคะ เดี๋ยวขอเวลาให้นักกีฬาพักสัก10 นาทีนะคะ
คู่ที่3 เยาวชนที่
รอบต่อไปจะเป็นรอบ
ก็มีสิทธิ์
ชิงที่สามนะคะ
ที่ เข้ารอบสูงอยู่
ระหว่าง
นะ
บ้านทับพริกหมู่ที่สองและบ้านทับพริกหมู่ที่หกค่ะ ให้นักกีฬาได้พัก10 นาทีนะคะ
อันนี้ดูนักกีฬาอาวุโสนะครับนี่นะครับ
หมู่ห้าตกรอบครับ ผมเข้าใจใช่ไหมครับตอนนี้หมู่เจ็ดนะ พอเราเป็นตอนนี้ แล้วก็แข่งกันคู่สองเดือนนะ ที่เรา แข่งกันได้ทันที ที่ผมก็ทำไป นะ ให้นักกีฬา ให้นักกีฬา ด้วยดูแล พัก1 ชั่วโมงนะเจอกันครับ สายดีนะ หมู่หนึ่งกับหมู่หก หมู่หก เป็นคู่กัน
หมู่ห้ารอชิงนะครับ
แล้วก็ หมู่สาม
รู้ที่ได้เข้าชิงกับหมู่ในนะครับ ต้องรอดูนะครับผม
คะแนน มีโอกาสเข้ารอบทั้งสี่ทีมครับนะอยู่ที่ความสามารถ